เป็นผู้ประสบภัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว
งูพิษเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
ก็พูดกว้างๆ มันไม่มีใครชอบตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรอก ชาเชื่อเรื่องกฎหมาย ปกป้องในสิ่งที่ควรจะปกป้อง คือจริงๆ เรื่องของชาเนี่ยมันจบมานานแล้วนะคะน่าจะมีแบบเป็น10
อืมครับ
ปีแล้ว
อืม
แล้วก็ณตอนนั้นไม่ได้เอามาเป็นเรื่องอะไรเลย
อืม
อยากให้มันจบเร็วที่สุด ฉันไม่อยากข้องเกี่ยวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเผอิญว่า อยู่ๆปัญหาเนี้ยมันก็ เหมือนมันก็วกกลับมาทุกอย่างมันช็อตต่อช็อตอะมันก็ประมาณที่เรา
อืม เคยประสบ
ที่เราโดนมา
เคยประสบ
อ่า
เป็นผู้ประสบภัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ออมเขาก็เหมือนโทรมาปรึกษาว่าเนี่ยเขามีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะ เธอเคยเจอหรือเปล่าแบบนี้สมัยนู้นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขาใช่ใช่แต่ว่าก็จบกันแล้วนะ เราก็แบบเคลียร์กัน
อืม
จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบก็อาจจะไม่ได้จบกันด้วยดีเท่าไหร่ชาคิดว่ามันก็
ครับ
เกิดขึ้นได้ในการทำธุรกิจ
อืม
หรือการเลิกคบกับเพื่อนคนหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่
อย่างที่เราโพสต์ไปแบบว่าอุ๊ยแสดงเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็ค่อนข้างจะแบบมีอารมณ์นิดนึง
แรงเหมือนกัน งูพิษเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
เออ
ก็พูดกว้างๆ
เออ
ไม่ได้พาดพิงใคร
ไม่รู้
<laughs>
ทุกคนก็ตีความกันไปได้แหละชามองเอาเป็นว่าพูดว่าเป็นกว้างๆแล้วกันค่ะ
อ่า
อืม
ชาไม่สามารถไปอธิบายทุกคนได้ว่าชาเคยเจออะไรมา
อืม ครับ
แล้วเขาจะคิดยังไงกับสิ่งที่ชาพูดแต่อันนี้คือเราในฐานะ
ครับ
เพื่อนของออม เป็นเพื่อนมนุษย์มันเป็นเรื่องของศีลธรรม เรื่องของความถูกต้อง
อืม
เรื่องของมิตรภาพ
ครับ
เรื่องของความซื่อสัตย์ที่ชารู้สึกว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอะ ต่อให้ไม่ใช่ออมก็ตาม ถ้าเราสามารถช่วยคนคนนั้นได้ที่ให้เขาแบบโอเคขึ้น
ครับ
ในสิ่งที่เขา ได้ประสบ
อืม
เราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ชาไม่ได้อยากพูดว่าชาอยู่ข้างใครแบบ สุดทางเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ชาทำได้ก็คือชาสามารถที่จะ แชร์ประสบการณ์ได้ว่าชาเคยพบอะไรมาบ้างเคยเจออะไรมาบ้าง แล้วฉันจะทำให้สิ่งที่เธอเจออยู่เนี้ย มันทุเลาได้อย่างไร ใน way ที่แฟร์ใน way ที่ถูกต้องชาเชื่อเรื่องกฎหมายว่ายุติธรรมพอทุกธุรกิจเกิดขึ้นจากความเชื่อใจอยู่แล้ว ไม่งั้นเราไม่ทำตั้งแต่แรกก็มันเคลียร์กันแล้วนะคะ
ครับ อืม
สำหรับเรื่องชากับเขาเคลียร์ไปแล้วเลย
อืม
ไม่ได้อยากข้องเกี่ยวกันอีกทั้งคู่เขาก็ไม่อยากข้องเกี่ยวกับชาอีกเช่นกัน
อืม อืมแต่ที่เราออกมาโพสต์ก็คือเราปกป้องเพื่อนถูกไหมครับหรือว่า
ค่ะ ปกป้องในสิ่งที่ควรจะปกป้องก็ส่งพลังให้สู้ๆนะ
อ่า
รู้ว่ามันเครียดมากเลย มันไม่มีใครชอบตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรอกไม่ว่าใครก็ตาม
อืม
ก็เราก็ส่งกำลังใจไปให้ ก็ทำได้เท่านี้อะเพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องของชามันจบไปแล้วอะค่ะ ออมน่ารักมากนะ ออมเป็นเพื่อนที่น่ารักมากค่ะ ผ่านได้ทุกคนผ่านทุกอย่างได้ค่ะ
อืม
เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วชาก็มั่นใจว่ายังไงอะกฎหมายก็ต้องคุ้มครองคนดีค่ะ
ครับ อยู่ข้างคนที่ถูก
ใช่ค่ะ